โอมสิทธิการิยะนี่คืออีกหนึ่งมหาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังสิ่งนำโชคนำพาดวงรวย นะครับ เรียกว่าน้องกุมาร ที่อาจารย์จัดสร้างเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นเนื้อโลหะขนาดใหญ่จัดสร้างแค่ เก้า องค์ ทั้งองค์ลงอักขระยันต์เต็มตัว นะครับ เป็นกุมารทองยุคแรกที่อาจารย์ได้รับสมญานามว่าเจ้าชายกุมารทองแห่งเอเชีย เพราะอาจารย์สร้างกุมารทองไว้หลายรุ่น และก็เป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่เบื้องหลังช่วยสร้างปลุกเสกกุมารทองให้กับเกจิอาจารย์ ที่โด่งดังในทั่วประเทศนะครับ เขาก็เลยตั้งฉายาให้อาจารย์เป็นหนึ่งใน อาจารย์จอมขมังเวทผู้ปลุกเสกกุมารทองเรียกจิตวิญญาณกุมารทองได้ฉมังขลัง นะครับ เป็นพลังจิตชนิดหนึ่ง ฉายาอาจารย์มีเยอะครับ แต่ที่จำได้ก็มีเจ้าชายกุมารทองแห่งเอเชีย ซึ่งเคยลงใน Google Google นำไปลงนะครับ เมื่อหลายเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนมั้งประมาณนั้น อันนี้เป็นกุมารทองรุ่นแรกนะครับ ชิ้นนี้ถ้าจำไม่ผิดเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกให้ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสายใต้มีท่านขุนพันธ์ นะครับ รักราชเดช มีอาจารย์แจ้งนะครับ สายเขาอ้อ อ่าแล้วก็เกจิอาจารย์ทางภาคอีสานก็มีหลวงปู่ชื่น นะครับ ถ้าเป็นเกจิทางเหนือก็มีหลวงปู่ ครูบาดวงดี นะครับ เรียกว่าปลุกเสกทั่วแผ่นดินเลยครับ อยู่ที่สำนักเหลือสองตน ตนใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนัก เพราะสร้างจากเนื้อโลหะ มวลสารอาถรรพ์ทั้งหมดที่มีการจัดสร้าง โอเคครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ